คลิปที่สอง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักขตานิปุรคิตวะอาคูมันทวราหกาพระสุนาวสโวเสโทสโกปาคารินทโททัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนนัตตวัตนิโนทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนังอาหาคูสหภูเทวาชาระมัคคิสิขาริวะอริ t กาจโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหพัมมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยะรุจิราคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนนัตตวัตนิโนทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุสุตตมาคิตาปทุสิกาคูอาคูมโนปทุสิกาอาคาคูหะระโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาคูเวคะนัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหระคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวัตนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทะมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจะยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโสตินามาจะอาสวานิมมานรตีโนอาคูอาคาคูปาระนิมิตาทัสเสเตทัสสาทากายาสัพเพนานัตตวัตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงวนัง สันเถเตเทวานิกายาสพเพนานัตตวัตนิโนอินามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเนสทิสาสหปวุฒชาติมะคีลังโอทาตินนะมนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทังวาอสิตาติตังสุธรรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสพมโรกานังมหาพรหมพินหติอปปันโนชุติมันโตวิสมากายโยยสัสสิโสทเสธาอิสลาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจมาชตามัชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาระเสนาภิกามิปันสาคันหสามันทิยังเอถาคันธทาพันธทาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธามาโวมุนจิตาโคจินังอิติตถามหาเสโนกันหเสนังอเปสยิวานินาตาละมหัจจะสารังกตวานะเทระวังยะถาพหุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโตอัสยังวัสเสทัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนรเตมระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะ อัตตัปปะมะการุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง วิตะราเคหิ ปะกามุง เนสังโลมัมปิ อินชยุง สัพเพวิชตะสังคามา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิภสีเทวา นารยปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทราจะจตุโรกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยะประสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีอุทธิโอรทีนาทินาทีชยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยะชยะคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปีศาจะภูตการีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสังคีสุธาธานามุขชาชยะชยะวรุณมุขสาตราชยะชยะจัมปาทินาคากุลคนโทกชยะชยะคนชคนนตุรงสุการะภุชงสีหพยคะทีปาชยะชยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาริบุณสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตเรสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสาตินสทาชยะชยะมังคลานัญญาภวะเคชยะชยะวรุณยะเขชยะชยะลักขเสสุระภุชเตชา ชยะชยะพรหมเมธนาคาชยะชยะธราชาธิราชสัจชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสวังชยะชยะมเหสุโรหาโรหารินเทวาชยะ ชยะพัมมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะคูเวโรวารุโนปิจะอาคีวายโยจะปะชุนโหกุมารโรทัตรัตโกอัทรลสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะราโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยะโสถีภวันตุเตจะเอเตนะพุทธเตเชนะหนตุเตชยมังคลัง ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะปะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพระมกนามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพระเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายัง มารัสสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยาตถาสุปนาคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยาตถาธนาคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปะปิมโตปรัชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสัพพมาคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเรสกายนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเรอปรชิตะปัลลังเกสีเสปัทวีโปคะเรอภิเสเกสภาพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาปตังสุหิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมาจาริสุปทากินังกายกรรมวาจากรรมังปทากินัง ปทักขิณามโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเน เต อัฏฐัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุโภนโตเยเทวอัสมิงฐาเนอธิกตาทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะศาสนังยากาจิปัตตนาเตสังสพเพปุเรนตุมโนรธายุตตการีปวัสสันตุวสังวสาวรหากาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสวัตติสวัตถิยังวิหารติเชตาวนาวเนอนาอนากัปปิติกัสสะอาราเมตันทะโขภควาภิกขุอมันเตสิ ภิกขโวติทะพะทะพะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอติตาวะสาธาตุธัมมิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสพเพสังขารานิจจาติ อปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปทาวา ตถาคตานังทิตาทิตาวะสาธาตุธัมมิตตาธัมมานิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมิตตาธัมมานิยามตาสัพเพธัมมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมนติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาจิกติเทเสติ ปัญญาเปติปันทาเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสพเพธัมมานัตตาติอธิวะอิธามะโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภวะภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อทิตังนวคาเมยะนปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พะวงพะวงไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงอายาทิติตังปะหินันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามโนรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเจวะกิจจมัตตบังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขะละเตนะมหาเสนะเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีอหรตมะตันทิตังตังเวภัทเทการโตติสันโตอาจิคเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม ธรรมบทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคณะ สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากและพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมย